หนูดีมาแล้วจ้า
โอ้ยพี่ดีนี่ยังไม่กลับเลยเนี่ยเล่นสวนสนุกมาทั้งวันแล้วเนี่ย มันค่ำแล้วนะพี่ดีดูสิ มืดแล้วว่ากลับไหมพี่ดี
เราไปเล่นตรงนั้นก่อนได้ไหมคะหมามี
ฮะ ดีจะไปเล่นตรงนู้นอีกเหรอ
ใช่
อุ้ยนี่มันค่ำแล้วนะ
นา
แต่เล่นอันเดียวนะพี่ดีแล้วก็กลับเลยนะ
โอเค
โอ้หมุนเลยเด็กๆหมุนเลยโอ้โห ขุนเขาโอ้โหพี่ดี สนุกไหมเด็กๆ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนพี่ดี พี่ดีเป็นอะไรอ่ะ
ล้ม
เจ็บไหมพี่ดี
เจ็บ
อุ้ยสงสัยมันค่ำแล้วเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยพี่ดี
เจ็บข้างล่างอ่ะ
อุ้ยข้างล่างเหรอ
ข้างล่างมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้
อะไรเหรอพี่ดีไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนนิ้วเราเลยนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยสองนิ้วแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยสองนิ้วแล้ว
อุ้ยตรงนี้ก็เหมือนมือคนเลยมี
นั่นน่ะสิมีรอยเย็บหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใครเอามือมาตัดมือไว้นี่หรือเปล่าป๊า
เอ้
เฮ้ย
ย
ตายแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย
ฝีมือดำ
นี่มันมือมือผี
ติง มือติง
มือผี อ้ายมือผี เฮ้ยป๊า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 เมื่อกี้อะมืออะไรอะ
เหมือนเหมือนมือเจ้าติง มือเจ้าติงเลยมีแบบมีรอยเย็บรอยเย็บอ่ะมันมืดแล้วด้วยมีป๊าป๊าบอกแล้วว่าให้รีบกลับ
อุ้ย ใช่แล้ว นั่นน่ะสิพี่ดีเห็นไหมมันเล่นอะไรตอนกลางคืนเนี่ย
เอาไงดี เอาไงดีเดี๋ยวตอนนี้ไปหลบก่อนดีกว่าป๊าว่า
เอ้ยไปหลบหลบไหนป๊าป๊า
เพื่อความปลอดภัยไปไปหลบตรงนู้นไหม
เออ
ตรงตรงไอ้ไอ้ไอ้สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์ สไลเดอร์ไปเลยเด็กๆเฮ้ยหลบตรงนี้แหละใช่ใช่ตรงนี้แหละของเขา หลบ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  เฮ้ยเสียงอะไรป๊าป๊า
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรเสียงเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนเลยอะมาเร็วเด็กๆมาหลบหลบ
เสียงอะไรอ่ะ
หลบก่อนหลบก่อนเร็วๆ
เร็วเร็วเร็วน้องนายเร็วรีบวิ่งหลบไป
มาเลย
ดูสิป๊าป๊านี่มันมืดมากแล้วนะดูสิเรามาเล่นสวนสนุกตรงนั้นน่ะมืดเลยอ่ะ
เราวิ่งหนีมือผีจนมืดเลยมี
ใช่แล้วป๊าป๊าหลบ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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยป๊าป๊า นี่มันใช่มือที่เราขุดเจอหรือเปล่าป๊าป๊า ใช่ไหมพี่ดี
ใช่ไหมพี่ดี เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไปไหนอะป๊าป๊าเฮ้ย
มือผีเอาไงดีไปพี่นาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเขาเห็นไข่อะไรหรือว่าเราจะหลบเข้าไปอยู่ในไข่นี้หรือเปล่า
อะไร เราต้องหลบไปในที่ปลอดภัยก่อน
เฮ้ย
สังเกต
มันปลอดภัยไหมล่ะป๊าป๊า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
นะว่าเข้าไปแล้วจะกลายเป็นไดโนเสาร์
เสียงน้องไนล์
โอ้เอาเข้าไปสิป๊าป๊าเข้าไปหลบสิ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะดูแลข้างนอกให้
เอาเหรอ
ให้เด็กไปหลบก่อน
เฮ้ยเด็กๆเด็กๆเด็กๆหลบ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 
เงียบๆเดี๋ยวมือผีอ่ะมันได้ยินเสียงเรามันจะตามเรามา
ใช่แล้วพี่ดีพี่ดีต้องเงียบๆนะ อุ้ยแอบไว้นะป๊าป๊าแอบไว้ เนี่ยเราน่าจะอยู่ที่ปลอดภัยนะเนี่ยป๊าป๊ารู้ไหมว่าป๊าป๊าอยู่ในไหนเนี่ย
ในในไหนในเอ่อกระท่อมเหรอ
ไข่ไดโนเสาร์ป๊าป๊า
ไข่ไดโนเสาร์
เฮ้ย ใช่แล้ว เฮ้ย ปลอดภัยแล้วป๊าป๊าปลอดภัยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มือผีเร็วออกมาได้แล้วป๊าป๊าออกมาออกมาออกมา
มือผี ไปไปออกไปก่อนพี่ดี
พี่ดีระวังหัว
ระวังมือผีนะพี่ดี
เฮ้ย โอ้ ยโอ้ยเฮ้ยเร็วๆพี่นายเฮ้ย
คุณระวัง
ขุนมาขุนนั่นแหละมาก่อน
คุณระวัง
อุ้ยขุน
เฮ้ยเฮ้ย
ขุนเร็วๆขุน
เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
อ่าป๊าป๊าเร็วๆป๊าป๊า
เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไป
เดี๋ยวนะมามีไปไหน
ไปกันเถอะเด็กๆหนีสิไป
ไปไหนไปไหน
กลับบ้านเราจะไปหนีอะไรแล้วก็รีบขึ้นรถแล้วกลับบ้านสิ
หลบ โอ้
โอ้ย
จริงด้วย
ใช่แล้วป๊าป๊า
ไป ไปไป
จะหนีทำไมอ่ะหนีตลอดเวลาเลย
กลับ ปาหมีกลับกันเถอะ
ใช่ปะ
ไป กลับบ้านกันดีกว่าพี่ดี
ใช่แล้วป๊าป๊า
มันน่ากลัวมากเลย
เอ้า
เฮ้ย
ทำไมมือนี่ตามมาอีกแล้วอ่ะ
พี่ดีเฮ้ยมือผีอ้าว
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าหนูดีบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งมีอะไรหรอพี่ดี
มันไม่ใช่มือจริงมันคือมือยาง
เฮ้ยจริงเหรอพี่ดี
เนี่ยฟังสิมีเสียงด้วย
ไหนอ่ะ อุ้ย ใช่แล้วป๊าป๊า นี่มันเป็นมือยาง
เฮ้ยโถเอ้ยมันเป็นมือยางจริงด้วย
ใช่แล้วแสดงว่าเด็กน่าจะมาเล่นสนามเด็กเล่นแล้วมาทำหล่นไว้
โอ้เราก็หลงวิ่งหนีตั้งนานแล้วพี่ดีเนาะ
ใช่แล
ที่แท้ก็เป็นมือยางนี่เอง
้ว
เขาน่าจะแต่งตัวเป็นเรนเดียร์แล้วก็
โอ้ย
อุ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาดีกว่าน้องป๊าป๊าเพราะตอนนี้มันก็ค่ำมากแล้วว่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่ามือผีจริงๆมาแล้วก็เฮ้
เอ้ยผีไม่มีจริงป๊าป๊า
ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาเลย บ๊ายบาย